สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจะมารีวิวนะครับในการเข้ามาเรียนในกลุ่มนี้นะฮะก็ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาครับมันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมฮะเนี่ยครับ ให้เราเข้าไปตรงคำว่าแนะนำนะฮะแนะนำอ่าเข้าไปตรงคำแนะนำนะครับอ่าโอเคพอเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราแตะลิงก์นี่เลยฮะตรงคำว่าใต้คำว่าเริ่มเรียนได้ที่นี่ฮะเราแตะเข้าไปเลยนะฮะอ่าเราแตะลิงก์นี้เข้าไปเลย พอเราแตะลิงก์เข้าไปเลยนะครับ เราก็จะเริ่มเรียนตามตามนี้เลยนะฮะ เริ่มเรียนตามนี้เลยนะฮะ เราก็กดเข้าไปสมมุติว่าเราเรียน อี พี หนึ่งนะฮะ เรากดเข้าไป อี พี หนึ่งนะครับ อ่า อ่า โอเค อ่า เราก็กดเรียนนะฮะ พอเราเรียน อี พี หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ทำเราดูเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเครื่องหมายเรียบร้อยไปตรงนี้นะฮะ โอเค มันก็จะขึ้นว่าการเรียนของเราอ่ะของ อี พี เนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เผื่อบางคนว่าจะได้รู้ว่าเรียนถึงไหนนะฮะ ส่วน อี พี มันจะมีเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมกำลังทยอยลงให้เป็นลำดับต่อไปนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะสงสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะฮะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ